สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ Concept หนึ่ง บี นะครับ เป็น Heavy Tank ของอเมริกา ซึ่งคันนี้เป็นรถ rank นะครับ ก็ไม่ได้เห็นมาสักพักนึงแล้วนะครับ แล้วก็ร้านค้าใน rank ก็ปิดไปอยู่นะ ช่วงนี้ต้องรอนะครับ อาจจะต้องรอ คันนี้เป็น tier เก้าครับ Heavy Tank tier เก้าของอเมริกา มุมกดดีๆนะฮะแล้วก็ปืนคุมเป้าค่อนข้างดีด้วย โดยที่ผู้เล่นชื่อว่า ซาโตมิซุกินะครับ อยู่ในห้อง tier เก้า tier แปด อยู่ map ช่องผ่านเขา เกิดทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มากับเพื่อนด้วยนะ platoon มาด้วยกันสองคัน เพื่อนเล่นเป็นกุนแพนเซอร์ ในเกมนี้นี่อยู่ในห้อง tier แปด tier เก้า โดยที่ไม่มีจอนไม่มีอาร์ตี้ซาโต้ออกมาเล่นทางฝั่งตะวันตกครับ ขึ้นมาอยู่บนเนินแล้วก็ตั้งปืนรอยิง ปืนคุมเป้าดีมากครับ คันแรกเห็นเป็นปืนคู่ครับ นัดหนึ่งนี่นัดแรกไม่เข้านะ โดยลูกธรรมดา ใช้ลูกธรรมดายิงไม่เข้าครับ ค่อนข้างแข็งครับสำหรับ Object เจ็ดศูนย์สาม เวอร์ชันสอง นัดที่สองก็ยังไม่เข้าครับ ตอนนี้โหลดเป็นลูกทองครับ เป็นลูกฮีทถ้าเจาะแก้มแม่นๆหน่อยก็มีโอกาสเข้าอยู่ครับ แต่ต้องเจาะสูงๆหน่อยอ๋อมี เค เก้าหนึ่ง พี ที ด้านหลังครับยิงเข้ามายังบล็อกได้ครับ แล้วสวนกลับไป สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ ปืนคู่ออกมาแหมแวบๆออกมาเฉยๆนะฝั่งตรงข้ามก็เล่นลายนี้กันเยอะเหมือนกันนะ เพื่อนเห็นนี่เมาเชียนด้านหลังด้วย อ่า ปืนคู่ครับด้วยลูกทองครับ เจาะแก้มเข้าไปเจาะหน้าเข้าไปครับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่ากันเลยนะ แล้วก็ เค เก้าหนึ่ง ไม่ทันครับ ปืนคู่ครับ แหมเล็งปราณีตนี่ <laughs> ไม่โดนนะ แต่เวลา snap นัดแรกนี่เข้าแก้มจังๆครับ ซึ่งมันแบบมีอยู่นิดเดียวนะ ถ้าดูตรงรูนะตรงนั้นเลยนะครับ ตรงนั้นเลยครับ ต้องใช้ลูกทองอัดตรงนั้นเลย ถือว่ายิงยากอยู่ ออกมาแล้วครับอ่าแม่นครับนัดนี้สามร้อยแปดสิบห้าแหมยิงยากครับแต่ว่ามี มีที่ให้ยิงเข้านะต้องใช้แบบลูกที่แบบเจาะเกราะสูงๆหน่อย อีกสักนัดนี่มีลุ้นว่าจะได้คิวนะ แต่เหมือนว่าปืนคู่ก็จะถอยร่นลงไปแล้ว เพื่อนที่มาด้วยกันนี่ย้อนกลับไปรับทางฝั่งตะวันออกนะครับ นัดนี้พยายามจะเน้นไปที่เดิมแต่ว่าเจาะไม่เข้า ทางฝั่งตะวันออกครับเริ่มดันเข้ามาแล้วนะครับทางฝั่งนี้ซาโต้ก็เดฟอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับยิงนัดนี้ หินเต็มๆครับ ข้างนี้ก็เยอะเช่นกันนะ เรียบร้อยครับเก็บ Object เจ็ดศูนย์สามเวอร์ชันสองไปเรียบร้อยหนึ่งคิว แต่ว่าโอ้โหแดงเถือกเหมือนกันนะครับ เค เก้าหนึ่ง ครับ เน้นๆเข้าไปครับสามร้อยหกสิบแปด Turtle Mark วันครับแหมโดนเข้ามาเหมือนกันนะแม่นนะ Turtle Mark วัน ไม่รู้ว่ายิงเข้ามาตรงไหนครับ อ่านัดนี้บล็อกได้ครับ เมาเชียนครับ tier เก้าด้วยกันครับ Heavy Tank ซัดเข้าไปเต็มๆสี่ร้อยยี่สิบแปดนะ เยอะมากตรงนี้เยอะจริงๆครับ องคลักษ์ ยิงเพจหน้าเข้าไปครับสี่ร้อยสอง ลูกทองนี่เหลืออีกแปดนัด สกอร์นี่สองต่อหกนะ ลูเวอร์ไม่ไม่เอาครับนี่ครับเพจล่างของเมาเชียนครับสามร้อยแปดสิบแล้วบล็อกลูเวอร์แล้วก็เทอร์เทิลมาร์ควันได้ เมาเชียนนี่เขาดันนะ ลูเวอร์อีกนัดเดียวครับ เรียบร้อยครับ โดนโปเกโต้สี่สิบหกเข้ามานัดหนึ่งครับโหแต่เยอะมากเลยตรงนี้ <laughs> เยอะจริงๆหันมาล้วงคันไหนดี เค เก้าหนึ่ง ครับหนึ่งนัดเข้าไปสี่ร้อยสามสิบห้าแล้ว โอ้โหเยอะจริงนะ Turtle Mark One ดันเข้ามาแล้วครับ เพจล่างไปสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ ตรงนี้นี่หนาเตอะเลยนะสกอร์สามต่อเจ็ดเพจล่างอีกทีนะครับ เหลือลูกทองอีกแค่สามนัดเท่านั้นครับ เก็บ Turtle Mark One ก่อนครับ ตรงนี้ด้วยลูกทอง เรียบร้อยครับ ได้มาสามคิวแต่ว่าทางนี้ก็หันมานี่ดันเข้ามาเพียบเหมือนกันครับองคลักษ์ครับ อืมพยายามจะเอา track แต่ไม่ได้ครับ องครักษ์อีกทีนึงครับ สี่ร้อยสิบสอง เค เก้าหนึ่ง นี้อีกนัดเดียวเรียบร้อยนะ บล็อกได้ครับแล้วก็เก็บ เค เก้าหนึ่ง ไปครับ มี อี มิว สอง ด้วยนะครับ อี มิว สอง แต่ว่าเก็บองครักษ์ก่อนก็ดีเหมือนกันนะฮะ โยกออกมาแล้วก็อืมเห็นแวบๆนะแวบๆซัด อ่าแทร็ก อี มิว สอง ไปครับหนึ่งนัด โอ้โหตรงนี้เยอะจริงนะครับ อี มิว สอง นี่ถอยไปด้านหลังแล้วนะครับ แต่ว่าเห็นหัวยิงแวบๆนะ ซาโต้ก็ไม่รีบไม่ร้อนนะ ค่อยๆเล่นครับ ถอยออกมาตรงๆครับเพราะว่าด้านหน้ายังมีเมาเชียนอีกคันหนึ่งด้วยนะ อ่าเมาเชียน ออกมาแล้วครับ องครักษ์ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับคมๆสวยๆครับตอนนี้ลูกทองนี้หมดไปแล้วนะ แม่แต่เพื่อนโดนอีกแล้วครับสกอร์สิบเท่าครับ เมาเชียนเหลือเลือดอีกนิดเดียวนะอ่า อีมิวสอง เขาก็หาตำแหน่งเล่นดีเหมือนกันนะ ด้านหลังครับมีทั้งโบลาแล้วก็โปเกโต้สี่สิบหก เพื่อนนี่เข้ามาช่วยอีกทีนึงเพื่อนเมื่อกี้ก็ไปแบกรับอยู่ฝั่งตะวันออกนะ กดลงมาเห็นโปเกโต้ครับ หนึ่งนัดเข้าหัวเต็มๆครับสี่ร้อยหก ด้านหลังก็เข้าด้านหน้าก็มีครับเก็บโปเกโต้กันไหม ล็อกเป้าโปเกโต้ครับลงมาแล้วเรียบร้อยครับเก็บโปเกโต้ไป วนกลับมาครับ ตรงนี้มีโบลาดอยู่ครับโบลาดน่าจะ reload อยู่นะวิ่งหนีออกมาครับโบลาด เมาเชียนครับ เห็นเพจล่าง แม่แต่ไม่ได้ครับ โบลาดเข้าข้างหลังครับหันมารับโบลาดหน่อย เพื่อนเก็บเมาเชียนไปเรียบร้อยครับ โบลาดครับหนึ่งนัดเข้าไปครับ เขายิงมาก็แค่ track เท่านั้นนัดที่สองก็แค่ track ครับแล้วก็ รอโหลดนิดนึงทันไหมเอ่ย โอ้โหไม่ทันครับนิดเดียวเท่านั้นแม่ นิดเดียวเท่านั้น คันสุดท้ายครับโบลาดคันนี้แหละ เน้นๆเรียบร้อยครับเจ็ดคิวครับโอ้โหเอาเรื่อง <laughs> แบกอยู่ตรงนี้ทั้งซาโต้ทั้งเพื่อนเลยนะ ในเกมนี้ก็ เอ็ม แตกครับได้ Ace Tanker นะครับได้เหรียญ Brother in Arm มาด้วยนะครับพี่น้องร่วมรบ Steel Wall กำแพงเหล็ก High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun ครับได้เงินมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับประสบการณ์ สามพัน กับ ห้าสิบแปด ชื่อในเกมก็ซาโต้มิซุกินะครับยิงไปไม่น้อยเลยนะครับยิงไป เจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก damage เจ็ด kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อนที่มาเล่นด้วยกันนี่ก็ ไม่ได้ไปดูนะแต่ว่าเท่าที่ดูจากใน minimap ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับทำงานทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับไปช่วยรับฝั่งตะวันออกด้วยแล้วก็กลับมาช่วย def ทางฝั่งที่ซาโต้เล่นด้วยนะเออดีเล่นดีทั้งคู่นะครับเล่นดีทั้งคู่นะ ก็ยิงไปสามสิบเอ็ดนัดเข้าเป้ายี่สิบเก้าเจาะเกราะยี่สิบสาม damage รวม เจ็ดพันหกร้อย บล็อกไปถึง สามพันสามร้อย แล้วก็มี acidic หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป เจ็ดพันห้าร้อย ค่ากระสุนแสนหนึ่งแล้วก็ยุทธปัจจัย หกพัน ติดลบ หกพันห้าร้อย คันนี้เป็นรถพรีเมียม tier เก้าไม่ได้บวกตังค์นะครับเอามาเล่นได้คือโยนพลรถมาเล่นได้เป็นคันที่น่าเล่นน่าสนใจคันหนึ่งสำหรับ Concept หนึ่ง บี มุมกดดีนะความคล่องตัวดีคุมเป้าดีอะไรดีนะใช้ได้เลยทีเดียวนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณซาโตมิซุกิด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ